ส่วนคนที่เป็นอยู่แล้วก็พามารักษาให้หายซะจะได้ไม่ไปติดคนอื่น พอคนเป็นกันน้อยลง วันหนึ่งข้างหน้า โรคเรื้อนก็จะหมดไปจากโลกนี้เอง
ถึงรู้ว่าไม่ติด แต่มันก็ทำใจลำบากนะคะพ่อ
มันมีอยู่สองอย่างนะลูก คือการรังเกียจ และการระวังตัวอย่าเอามาปนกัน ไปลูกขึ้นรถ
คนไข้โรคเรื้อนมาอีกแล้ว ไหน ดีนะเนี่ยที่ผอไม่อยู่อ่ะถ้าอยู่แล้วทำไมล่ะ ถามได้ก็เป็นโรงพยาบาลสิ เธอกลัวเหรอ หรือเธอไม่กลัว
เดี๋ยวเชิญคุณแวร์ปาที่ห้องตรวจสองเลยนะคะ
ครับ
นั่งเลยนั่งเลย
สวัสดีครับหมอ
ครับ วันนี้มากันเยอะเลย
คือวันคุณหมอไปเยี่ยมผมที่บ้านนะแล้วสั่งผมบอกให้พาพวกบ้านมากวดที่นี่ครับ
อืม แล้วหมอให้ยาไว้หรือเปล่า
ให้ผมคนเดียว
อ่า เดี๋ยวคุณสองคนขึ้นเตียงเลยนะ เดี๋ยวหมอตรวจให้ ตรงนี้เจ็บไหม
เจ็บนิดหน่อยครับ
ตรงนี้ล่ะ
นิดหน่อยเหมือนกันครับ
เชิญอีกคนหนึ่งเลย เอาหมอดูหน่อยนะ มีรู้สึกหรือเปล่า ชา เป็นชาๆใช่ไหม แล้วตรงนี้แล้วเป็นตรงไหนอีก ไม่มีครับ มีรอยเดียวนะ โอเค เดี๋ยวหมอจะสั่งยาให้พวกคุณนะ กินวันละเม็ดนะ กินทุกวันเลย ให้ครบหนึ่งปี แล้วห้ามขาดยาเด็ดขาด ถ้ายาหมดเมื่อไหร่เนี่ยให้รีบมารับยาที่โรงพยาบาล นะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาตรวจกันอีกครั้งหนึ่ง
ผมต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนี่นะครับคุณหมอครับ
อ๋อ ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง ลุงไม่ได้เป็นอะไรมากอะนะ ไอ้โรคนี้เนี่ยเราเอายากลับไปกินที่บ้าน ไม่นานก็หายแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาใบนี้ไปรับยานะ
ขอคุณหมอได้จำใจ
แล้วอย่าลืมกินยาล่ะ
ครับไม่ลืม
เดือนหน้ากลับมาเจอกันใหม่
ไม่ลืมนะครับ
ไปเชิญเชิญ
อ๋อ
สวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับคุณลุงมารักษากันเหรอ
มารักษาครับ
ดีดีแล้วจะได้หายเร็วๆนะ
ครับ
แล้วมาใหม่นะครับ
คือว่าที่คนทางไปมามันลำบากไกลครับคุณหมอครับ
อ๋อ ถ้ามันไปมาลำบากทำไมไม่มานอนซะที่นี่เลยล่ะฮะ
อ๋อแกว่าเตียงไม่มีค่ะแกจะว่าให้คนอื่นเขานอนค่ะ
เออ ถ้าอย่างนั้นเอายาไปทานที่บ้านแล้วกันนะ
เธอออกมาแล้วนะ
อืม
สงสัยต้องรับคนไข้โรคนั้นไว้แน่ๆเลย
เหรอ รับไว้อีกแล้ว งั้นพวกเราก็มีงานเพิ่มมาสิ ฉันนะไม่อยากจะยุ่งกับคนไข้พวกนี้เลย นั่นสิ มีมาเวรใครก็ซวยไปเนาะ
คราวที่แล้วนะรับไว้กี่คนกี่คนก็หนีหมดฉันนี่ซวยทุกทีเลยต้องออกไปตามอ่ะ
เหรอ
เฮ้ยเราออกแล้ว
มานานแล้วเหรอ
น่าเสียดายนะคะพ่อพ่อมาเร็วไปนิดนึงอ่ะเขากำลังสนุกกันใหญ่เลย
ไม่เอานะลูกไปคุยในห้องพ่อดีกว่าเชิญเลยครับ ลูก
ดีเหมือนกันนะคะพ่อที่พวกเขาไม่รู้จักหนู แล้วพ่อรู้ไหมคะว่าพวกเขานินทาพ่อว่าอะไรบ้าง
พวกนี้นะลูกปากเขาก็บนบนไปอย่างนั้นแหละ แต่เวลาทำงานนะลูกพวกเขาตั้งใจและขยันกันทุกคนเลย
อืมพ่อคะ นี่ลูกน้องว่าพ่อนะคะ พ่อยังแก้ตัวแทนเขาอีก หนูเราไม่เข้าใจพ่อจริงๆเลย ทำไมพ่อถึงยังชอบที่นี่อยู่อีกล่ะคะ ทั้งๆที่มีคนมาเสนอทุนให้พ่อตั้งเยอะแยะ ทั้งคลินิก ทั้งโรงพยาบาลเอกชน และที่สำคัญงานก็สบายกว่าที่นี่ตั้งเยอะ พ่อก็มียักษ์เอา
ลูก ลูกได้มาอยู่ที่นี่นะได้มาเห็นสภาพความเป็นจริงอย่างนี้ก็ดีแล้วนะลูก อาชีพหมอเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่ใครๆเขาคิดกันหรอก จะอยู่ที่ไหนจะทำงานที่ไหนมันก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้นนะลูก
แต่พ่ออายุมากแล้วนะคะ งานแบบนี้ไม่เหมาะกับพ่อค่ะ หนูว่า งานแบบนี้ควรจะเป็นงานของหมอใหม่ไฟแรงมากกว่า หรือว่าพ่อยังติดอยู่ที่ตำแหน่งผอ.คะ
ลูก ไอ้ตำแหน่งเนี่ยมันเป็นเพียงหัวโขนที่เขาครอบเราไว้เท่านั้นนะลูกนะ และมันสำคัญตรงที่ว่า คนที่จะทำอาชีพเนี่ย ไม่ใช่ว่าใครจะทำกันได้ง่ายๆคนที่จะยึดอาชีพเป็นหมอจะต้องมีใจรัก และทุ่มเทตั้งแต่แรก คนที่เป็นหมอ ไม่ใช่รู้จักคำว่าต่อชีวิตให้คนไข้เท่านั้นนะลูก เราจะต้องให้ชีวิตเขาด้วย ถ้าวันไหนนะลูก ลูกได้ช่วยชีวิตใครไว้สักคน ลูกจะรู้จักคำว่าชีวิตว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ขออนุญาตครับ
อะอะไรมีอะไร
คือหมอมานพจะออกเวรแล้วครับเลยให้มาตามผอครับ
อ่ะก็ได้เดี๋ยวฉันลงไป
ครับ
เป็นไงลูกหืม เครียดเลยเหรอ ลูก ลูกเนี่ยยังมีทางเลือก ยังมีเวลาตัดสินใจอีกเยอะ ลูกนะ เอาเป็นว่าลูก ทำในสิ่งที่ลูกคิดว่ามันถูกต้อง และลูกรักก็แล้วกัน จำไว้นะ
ขอบคุณนะคะพ่อ
พี่นพคะ ตกลงตุลาเนี้ยพี่นพได้ย้ายเข้าจังหวัดใช่ไหมคะ
จ๊ะ ตุลานี้ยังไม่ทันนะจ๊ะ
อ้าว ก็ไหนพี่นพบอกว่าพี่นพสนิทกับรองเฉลียวไม่ใช่เหรอคะ
เออ แต่ลองเหลียวอ่ะท่านก็รับปากพี่นะว่าตุลาปีหน้านี่แน่นอนจ้ะ อยู่ที่นี่ไปนานๆเนี่ย พี่ก็ชักชอบแล้วเหมือนกันนะ บางทีถ้ามีโรงพยาบาลเปิดใหม่แถวๆนี้แล้วก็พี่อาจจะขอไปนั่งเป็นผอ.ก็ได้นะ
ผลไม้กับยำเสร็จแล้ว อืม
ขอบคุณค่ะ มันจ๋า ล้างผักให้กันหน่อยนะ
ได้
ไหนจ๊ะ
นี่เสร็จแล้ว
ฮัลโหล
การเหรอลูก
ค่ะพ่อ
อืมเย็นนี้มีอะไรทานบ้างลูก พ่อว่าจะกลับไปกินข้าวที่บ้านสักหน่อย
ต้องมีแน่สิคะ ยังไงนะคะวันนี้ก็ต้องมีของที่พ่อชอบแน่ๆ
อ้าว ทำไมล่ะลูก ทำไมต้องเป็นของที่พ่อชอบด้วยล่ะฮะ อ๋อ แน่ อ้อนอย่างเงี้ย จะขออะไรพ่ออีกล่ะหืม
อืมพ่ออย่าล้อเล่นสิคะ ว่าแต่ว่าตกลงว่าวันนี้พ่อจะกลับมากินข้าวแน่ล่ะ
กลับสิลูกวันนี้คนไข้น้อย
จริงเหรอคะ งั้นหนูจะรอพ่อนะคะ พ่ออย่าให้มื้อนี้เป็นหมันก็แล้วกัน
จ้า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 ไม่เป็นลูกนะเดี๋ยวพ่อขอตัวดูคนไข้นี้นะลูกนะ
ค่ะได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าแค่นี้นะลูกนะ
ค่ะ
สวัสดีลูก